เห็นช่างหลาย ๆ คนได้ทำงานไปอยู่กับเจ้าตัวขนไปดูแล้วน่าจะมีความสุขสุด ๆ หารู้ไหมว่าเจ้าตัวขนของทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้น่ารักกับช่างทุกคนนะ วันนี้เราเลยจะพามาดูกันว่ากว่าจะเป็นช่างตัดขนสัตว์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนอื่นเลยต้องมีความรู้พื้นฐานในการตัดแต่งขน จากร้านอาบน้ำตัดขน และสถาบันหลายแห่งที่เปิดหลักสูตรสอนการอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยง ตั้งแต่พื้นฐานการเลือกใช้อุปกรณ์ตัดแต่งขน การอาบน้ำทำความสะอาดยังไงให้ถูกวิธีและปลอดภัยกับเจ้าตัวขน และอาจจะรวมไปถึง option เสริมต่างๆ เช่น การบำรุงขนให้สวย สปาสำหรับสัตว์เลี้ยงก็มีนะ นอกจากนั้นต้องมีใจรักสัตว์และใจเย็นมากๆ อย่างที่ได้บอกไปว่าเจ้าตัวขนของลูกค้าทุกคนไม่ได้น่ารักและใจดีกับเราทุกตัว เพราะงั้นเราเลยต้องรู้ว่าอาการต่างๆที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมาจากความกลัว เครียด กังวลหรืออะไร แล้วเราต้องรับมือกับอาการเหล่านั้นของเจ้าตัวขนยังไงบ้าง เพื่อทำให้การอาบน้ำตัดขนเป็นไปได้ด้วยดี โดยไม่ทำให้เจ้าตัวขนลำบาก และที่สำคัญช่างอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมาก แต่ก็อาจจะไม่ได้รับค่าตอบแทนมากนัก เพราะอาชีพส่วนใหญ่ค่าตอบแทนจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ แต่รับรองว่าหนึ่งครั้งที่ได้ skill มาเนี่ยทำต่อไปแล้วคุ้มค่าแน่นอน